เมื่อชะตากรรมดวงดาวและเขาเหล่านี้ตกอยู่ในมือของพวกคุณ คุณจะปกป้องพวกเขาไว้ได้นานแค่ไหน สองเราสองลิขิตฟ้า RPG Turn Based PC Game เร็วๆนี้
เฮ้ สวัสดีนะคะ อยู่กับน้ำค่ะ กับ 7 Days to Die ในวันที่ 94 กันแล้วนะคะ อีก 6 วันนะคะ จะครบ 100 วันแล้วค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ ก็มากันที่อะไรกันบ้างคะเนี่ย skill ที่เรายังไม่เคยลองค่ะ นั่นก็คือ skill สายระเบิด Demolition เนี่ยแหละค่ะ นั่นแหละค่ะนะ ถ้าหากว่าอัพจนทั้งหมดแล้วเนี่ย เราจะสามารถทำระเบิดแล้วก็ทำ landmine ได้ค่ะนะสำหรับในคลิปนี้นะคะนะ ก็จะมีนี่แหละค่ะ ก็คือ landmine มีตัว Airfield Landmine นะคะนะ ซึ่งจะใช้สปริงแล้วก็ Forged Iron แล้วก็เป็นระเบิด cooking mine นะคะนะ อ๋อ ไม่ต้องใช้หม้อแล้วเหรอคะเนี่ย ดีแล้วล่ะค่ะ ต่างกันแค่ปริมาณดินระเบิดใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ตัว duct tape ที่ใช้นะคะนะ แล้วก็มี pressure plate bomb ด้วยนะคะนะ ใช้เป็น iron ด้วยค่ะ ถ้าจะใช้ skill นี้ก็ต้องอัพ skill มาใช่ไหมล่ะ งั้นเริ่มเลยค่ะสำหรับ skill สาย Demolition เนี่ยจะมีอยู่ 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือ ส่วนของ skill นี่แหละค่ะ ก็คือจะใช้ในการทำ grenade ระเบิดมือทำ Rocket Launcher นะคะนะ แล้วก็ตัวนี่แหละค่ะ ก็คือ landmine นี่แหละค่ะนะ โอเคค่ะ ต้องถึงเลเวล 5 นะ skill ต่อมาที่จำเป็นนะคะ ก็คือ skill ยกระเบิดออกค่ะ กู้ระเบิดนั่นเองค่ะ โดย skill นี้นะคะจะทำให้เราสามารถหยิบระเบิดออกมาได้นะคะนะ แล้วก็โดน damage ของ landmine น้อยลงด้วยค่ะ 2%ค่ะ น้ำคงไม่ทำการทดลองนะคะว่าเราเหยียบระเบิดแล้วเรารู้สึกยังไงนะคะนะ เกินไปค่ะ มี skill ที่เกี่ยวข้องอีกอันหนึ่งนะคะนะ ก็คือการฟาร์มนี่แหละค่ะจำเป็น เพราะอะไรใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะต้องได้ duct tape เนี่ยเราก็ต้องไปฟาร์มมาด้วยค่ะ ของที่หายากก็คือมีสปริงนี่แหละค่ะ คือจะเล่นสายนี้นะคะ น้ำแนะนำเลยค่ะว่าจำเป็นที่จะต้องรื้อซากรถมาเยอะๆเลยล่ะ ยิ่งเราหาซากรถได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนั่นแหละค่ะ งั้นเอามาเลยค่ะ แล้วก็มีดินปืนที่ต้องใช้นะคะนะสำหรับการ craft นะคะก็คือ tin mine เนี่ยสามารถทำได้เลยค่ะ แล้วก็จะแบบว่าทำจากที่โต๊ะนะ แต่ว่าจะต้องใช้เป็นเหล็ก forged iron นะคะนะ ไม่เปลืองค่ะ สมัยก่อนนะคะ อันนี้น้ำเล่าให้ฟังเลยค่ะ มันจะเป็นแบบว่าเราต้องไปหากระทะล้อรถมานะคะ หรือไม่ก็ต้องไปหาแบบว่าชิ้นส่วนที่เป็นแบบว่าฝาแอร์อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ มันเป็นอะไรอย่างนั้นเลยค่ะ เป็น air filter อะไรอย่างนี้เลยอะตอนนี้ก็คือเขาปรับให้เล่นง่ายมากขึ้นเลยนะคะนะ แล้วก็จะมีแบบว่า pressure plate ด้วยเนาะ pressure plate เนี่ยใช้สปริงแล้วก็เหล็กแทนค่ะ แล้วอย่างนี้จะรู้ไหมล่ะเนี่ยว่าอะไรแรงมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันเนาะ อันที่ใช้ดินปืนมากที่สุดก็คือจะเป็น hubcap อันนี้นะคะนะ เมื่อก่อนนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกก็คือว่ามันใช้กระทะล้อรถนะคะ แล้วก็ใช้ตะปูนะคะนะ ส่วน pressure plate เนี่ยใช้สปริงแทนค่ะ คือถ้าถามว่าอะไรที่มัน craft ได้ง่ายที่สุดก็คงจะเป็นตัวนี้แหละค่ะ ตอนแรกนะก็ไม่กล้า craft นะคะ แต่พอเห็น recipe แบบนี้น้ำค่อยรู้สึกสบายใจหน่อยค่ะ นึกว่ามันใช้ recipe แบบเก่าไงคะนะ อันที่น่าจะใช้ยากที่สุดก็คือน่าจะเป็น pressure plate นี่แหละค่ะ เพราะต้องหาสปริงมาค่ะ เดาได้ใช่ไหมคะว่าเราต้องใช้วิธีการก็คือไปขุดจากซากรถมาค่ะ เพื่อเป็นการทดสอบนะคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันด้านนอกนี่แหละค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ปืนนะคะ ยิงให้ตัวระเบิดแสวงเครื่องมันระเบิดได้ค่ะ เริ่มจากตัว tin mine ที่เราสามารถ craft ได้นะคะ หรือก็คือระเบิดกระป๋องค่ะ วางไว้อย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเราเหยียบเองจะเป็นยังไง ไม่ลองค่ะ ไม่ลองค่ะ ตอนนี้น้ำ up skill ตัวอันนี้มานะคะนะ น่าจะสามารถหยิบได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ก็ว่าอยู่ค่ะ เมื่อก่อนมันสามารถกด E หยิบได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือทำไม่ได้แล้วนะ กด E หยิบขึ้นมาได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ แล้วลองยิงดูนะคะนะ ตอนนี้บล็อกด้านล่างเนี่ย น่าจะเลือดเต็มอยู่ค่ะ พร้อมค่ะ นี่ค่ะ ก็คือว่าสามารถใช้ในการแบบว่า ยิงใส่ซอมบี้นี่แหละค่ะ เอ๊ะเสียหายนิดเดียวเองค่ะ ไม่ได้มากไม่ได้มายนะ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะเนาะว่าอะไรระเบิดแรงมากกัน งั้นง่ายๆเลยค่ะ ใช้บล็อกไม้นี่แหละค่ะ วางในระยะประมาณ8x8 ช่องค่ะ เดาได้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามันสามารถทำลายบล็อกนี้ทั้งหมดก็แปลว่า damage ของมันเนี่ยที่มีต่อบล็อกนะคะ ก็คือเกินประมาณ100 hit point อะค่ะ อันนี้คือระยะ 9 เอาเยอะๆเลยค่ะ ตรงนี้ โอเคค่ะ พร้อมค่ะ กระเถิบมานิดนึง ยิงโดนบล็อกตัวเองค่ะ เอ้า ระเบิดพังไปเลยค่ะ โถเอ๋ย เอายังไงดีล่ะทีนี้ งั้นเอาเป็นบล็อกคอนกรีตแล้วกันค่ะ ยิงค่อนข้างยากนะเนี่ย แล้วลองดูความเสียหายโดยรอบนะคะนะ เสียไปประมาณ 20 หน่วยค่ะ เอ๊ะแล้วบล็อกหยิบได้ปกติเลยค่ะ แปลว่าไม่ได้รุนแรงมากนะ เอ๊ะทำไม damage มันน้อยจังอะโอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวลองใหม่ค่ะ ต่อมาเลยค่ะ ก็คืออันดับ 2 ค่ะ นี่เลยค่ะ Air Filter นะคะนะ เมื่อกี้ลดไป 20 หน่วยเนาะ เอ๊ะไม่เสียหายเลยค่ะ แต่ว่าบล็อกด้านหลังเสียหายค่ะ อันนี้นะว่าน่าจะกระสุนปืนแหละ มันยิงมาโดนมากกว่านะคะนะ แปลว่ามันไม่ได้มีความเสียหายต่อบล็อกใช่ไหมล่ะเนี่ย งั้นเอาใหม่เลยค่ะ กด E หยิบได้เหมือนเดิมนะ อ๋อ ชัดแล้วค่ะ ก็คือกระสุนมันไปโดนด้านหลังนั่นแหละค่ะนะ เสียหายไปอีก 20 หน่วยค่ะ นะว่ามันน่าจะมีผลกับการเหยียบนะคะ ทีนี้ pressure plate ล่ะ ยิงได้ไหมเนี่ย ยิงได้เหมือนกันค่ะ นึกว่าต้องมีคนมาเหยียบ trigger เท่านั้นนะคะนะ ลดไม่ลดเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็น่าจะได้ข้อสรุปนะคะว่าการวาง landmine เนี่ยไม่ได้ทำให้แผ่นดินทรุดหรือว่าพื้นมันทรุดไปนะคะนะ เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าน้ำเองก็กังวลไงคะว่า ถ้า craft ไปเยอะๆแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย ไม่ใช่ว่าแบบว่าต้องมานั่งซ่อมพื้นบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะก็ไม่ต้องแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำไปเก็บตัวต้นข้าวโพดก่อนนะคะนะ เก็บมาก็คือจะเอามาทำเป็นกาวนี่แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาทำเป็นจำนวนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองวางรอบฐานกันดูในวันที่ 7 ที่จะถึงนี้นะคะนะ ถ้าเป็นรู้แบบนี้น้ำอ่ะแนะนำเล่น skill ตั้งนานแล้วนะคะนะ น้ำนึกว่ามันเป็นเหมือนเก่าไงคะ อะไรใช่ไหมคะ คือ ความทรงจำเดิมๆที่เคยจำไว้ก็ต้องลืมไป เพราะว่ามีสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่ารอเราอยู่ใช่ไหมล่ะคะ เฮ้ มันนอกจากจะใช้ air filter นะคะ ในสมัยก่อนเนี่ย ดินปืนก็ใช้เยอะนะคะนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องใช้ของหลายๆอย่างค่ะ อย่างเช่น duct tape คือเมื่อก่อนนะคะ duct tape เนี่ยมันต้องฟาร์มอย่างเดียวค่ะ มัน craft ไม่ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็สูตร craft ไม่ได้ง่ายด้วยอ่ะ นั่นแหละค่ะนะ คือตัว landmine เนี่ย ข้อดีของมันก็คือว่า มันวางเอาไว้นะคะ ไว้ดักคนเล่นด้วยกันนี่แหละค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคนเล่นไม่ระวังนะคะนะหรือวางเนียนพอนะคะ โดนเหยียบระเบิดเลยค่ะ แล้ว pressure plate นะคะ จะสังเกตได้ใช่ไหมคะว่ามันค่อนข้างเนียนเลยค่ะ ก็เลยแบบว่าสามารถวางไว้แบบว่าสลับไปสลับมาอะไรอย่างนี้ได้นะคะเนาะใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบบอันที่มันlow cost ลงมานะคะนะก็แนะนำอันนี้เลยค่ะ ก็คือเป็น hubcap นี่แหละค่ะนะ ใช้ดินปืนไม่มาก แต่ว่าน่าจะแรงน่าดูเลยล่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวน้ำครับ ชุดนี้มาลองเล่นสัก 15 อันนะคะนะสำหรับ grenade นะคะนะก็จะมีเป็นระเบิดธรรมดาค่ะ แล้วก็ระเบิดกระทบแตกนะคะนะ ระเบิดกระทบแตกก็คือว่าปาโดนบล็อกอะไรก็ตามนะคะ ระเบิดเลยค่ะ แต่ grenade อันนี้ก็คือจะเป็นระเบิดดองสลักนะคะนะปาไปแล้วปั๊บเนี่ยก็ต้องปล่อยให้โยนออกไปนะคะนะ ทีนี้น้ำว่าถ้าจะ craft มาใช้เนี่ย grenade นี่ก็ไม่เลวนะคะนะ เพราะว่า damage ที่มันทำกับบล็อกเนี่ยมันค่อนข้างน้อยค่ะ เราเคยทดสอบมา นี่ค่ะ มีตั้ง 14 ลูกเลยค่ะ พกอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วก็ใช้สปริงด้วยค่ะ สปริงเนี่ยค่ะ น้ำแนะนำนะคะว่าเอามาทำระเบิดแบบนี้ดีกว่าค่ะ แล้วก็ดินปืนน้ำน่าจะมีอยู่เป็นโหลเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะเห็นนะคะก็คือ damage ด้านบน 310 41 เนี่ย มันคือ damage ที่เป็น damage ของ สิ่งมีชีวิตโดยทั่วไปก็คือตัวเราเองถ้าเราโดนแล้วก็โดนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ยัง โดนถึงซอมบี้ด้วยค่ะ รวมถึงพวกหมีอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ block damage ก็คือแค่ 10 หน่วยค่ะ นั่นแปลว่าปาอัดไปได้เลยค่ะ เทียบกันแล้วนะคะ การปล่อยให้ซอมบี้รุมตบนะมันยังแรงกว่าการที่โดนระเบิดหนึ่งลูกเลยละค่ะ ระยะระเบิดถึง 5 หน่วยเลยค่ะ มันจะมีขนมตัวหนึ่งนะคะ Atomic Junkie นะคะ จะทำให้ damage แรงขึ้นอีก 50%เลยค่ะ เหมือนกับว่าเราอยู่ที่เลเวล 5 เลยค่ะ เพราะว่าเลเวลนี่ค่ะดูนะคะนะ มันขนมมันโหดมากเลยค่ะ คือ skill level 5ทำให้ damage เพิ่ม 50% damage บวกอีก 50%เลยค่ะ โอ้โห แล้วถ้าบล็อกอีก 50%เนี่ย ระเบิดมือก็น่าจะลดแค่ 20กว่าหน่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าคุ้มนะคะนะ มาแล้วค่ะ ทีนี้นะคะนะ ก่อนอื่นเลย ระเบิด landmine มาก่อนเลยค่ะ วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะนะ โอเคค่ะ ให้เขา trigger event เนาะ มากันแล้วเนาะ ตรงนี้ด้วยค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะนะ ถ้าปาระเบิดอัดเข้าไปเนี่ย จะเป็นยังไงก่อนเลย คลิกขวาค่ะ ยังไม่ชินนะคะ เพราะว่าไม่เคยได้ใช้ค่ะปึ๊บ เอ๊ะซอมบี้ไม่ตายค่ะ เกินไปแล้วค่ะ ตูม โอเคค่ะ สวยค่ะ แตกสองค่ะ แปลว่าระเบิดเนี่ยมันไม่ได้แรงพอที่จะจัดการซอมบี้เขียวนะคะนะ งั้นก็อันตรายแล้วค่ะ ถ้าเป็น landmine เนี่ย โอเคค่ะ แล้วเดินไปเหยียบระเบิดเองได้นะคะนะ นามว่าน่าจะเป็นความสามารถของ AI นั่นแหละค่ะ คือถ้าเกิดว่ามันรู้ว่าตัวเองเลือดน้อยใช่ไหมคะ มันก็จะทำประโยชน์ให้กับเพื่อนด้วยการเดินไปชนระเบิดอะไรประมาณนี้ค่ะ โอ้โห ปิวเลยค่ะ ใครเห็นก็ว่าไม่รอดนะคะนะ นั่นแปลว่าถ้าเราวางระเบิดไว้ในวันที่ 7 ถ้าเป็นระเบิด landmine นะว่าไม่มีประโยชน์ค่ะ และการปาระเบิดอัดน้ำว่าก็น่าจะไม่สามารถฆ่าซอมบี้ได้ทีเดียวค่ะ อาจจะต้องกินขนมตัวอะตอม Junkie นั่นแหละค่ะ เพื่อจะช่วยทำให้มันแรงขึ้นนะคะนะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะว่า มันเขาเรียกว่าอะไรคะ มันมีการล่อไปเหยียบระเบิดแทนเพื่อนได้ด้วยอะค่ะ แล้วก็ซอมบี้ตัวเขียวอะไม่ตายนะคะนะ อาจจะต้องระเบิด2ลูกอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้นะคะมันก็ไม่ได้มีแค่ตัว grenade นะคะ มันจะมีตัวไดนาไมต์ด้วยค่ะ นี่ค่ะ Stick of Dynamite ค่ะ อันนี้จะเป็นของที่สามารถหาประกอบเองได้นะคะนะ แล้วก็จะมี pipe bomb ค่ะ โดยรวมแล้วนะมองนะคะว่า ถ้าเป็น grenade เนี่ยยังไงก็ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันใช้ดินปืนเยอะกว่านั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไดนาไมต์เนี่ยก็คือมันเหมาะกับการใช้ระเบิดพวกบรรดาบล็อกอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ คือจะใช้ก็คงเหมือนกับว่าใช้เพื่อแบบว่าพังบ้านเข้าไปหรือว่าพังเซฟเข้าไปนั่นแหละค่ะ อย่างที่น้ำเคยทำมาละค่ะนะ แต่อันนั้นก็คือสามารถแบบว่าไปหาสะสมแล้วก็ไปหยิบระเบิดที่มันเป็นระเบิดแบบนั้นก็ได้นะคะ พวกบรรดา C4 อย่างเงี้ยค่ะ
My senses have picked up something.
ไม่ทันค่ะ ระเบิดช้ามากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าช่วยกันได้บ้างหรือเปล่านะคะนะ ว่าน่าจะเปลืองสปริงกับ mechanic part ไปฟรีๆแล้วค่ะ จริงๆเนี่ยถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะคะ เราสามารถ craft เป็นอันนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือ Rocket Flank นะคะนะ บรรจุแล้วก็เห็นว่ามันมากันเยอะๆก็คือยิงไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ไหนๆก็เราก็ craft ไปแล้วนะคะนะ มาลองดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ ส่วนระเบิดถ้าเป็นหัวจรวดแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นระเบิดเพลิงอย่างนี้นะคะนะ น้ำไม่แนะนำให้ใช้ในการยิงในป้อมนะคะนะ เพราะ damage มัน 2,500 เลยค่ะ คือป้อมเหล็กด้านหน้าเราจะพังหมดนะคะนะ ยิงไปก็เกินไปค่ะ จะต้องใช้ดินปืนแล้วก็ใช้หัวลูกปลายนะคะ แล้วก็ใช้ rocket case ค่ะ น้ำว่ามันอาจจะต้องแบบว่าใส่ mod ตัวนี้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อทำให้ยิงพวกซอมบี้ที่มันเป็นให้ซอมบี้ตัวเขียวมันโดนแรงขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ไหนๆเราจะใช้เป็นสายระเบิดแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำ remod ตัวเองนะคะนะ ให้เน้นการป้องกันระเบิดให้มากที่สุดเลยค่ะ อันนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ฟื้น stamina เร็วขึ้น เอาออกแล้วกันค่ะ ก็อย่าลืมนะคะว่ามันจะมีเรื่องของการต้านแรงระเบิดด้วยนะ ก็ใส่ให้เต็มที่เลยค่ะ น้ำคิดว่าน้ำมีไอเดียแล้วค่ะ ลองดูอะไรแปลกๆดูนะคะนะ นี่ค่ะ ระเบิดใช่ไหมคะ วางไว้ตรงหน้านี่แหละค่ะ ถ้าซอมบี้มาเหยียบตุ้ม แล้วก็วางคืน ซอมบี้มาเหยียบตุ้ม แล้วก็วางคืน ลองดูแล้วกันค่ะ น่าจะได้นะ นี่ค่ะ วางไว้อย่างนี้เลยค่ะ สี่ทิศเลยค่ะ แค่ระวังอย่าให้ไปยิงโดนเองก่อนนะคะนะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยว <laughs> มีของบิ๊กเบิ้ม
I've got a bad feeling about this.
มีจรวดมารออยู่แล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มากันเยอะๆก่อนเลยค่ะ โอ้โห ลดไป30เลยค่ะ แรงไปไหมคะ ไปเลยค่ะ ตูม โอ้โห ไม่ตายค่ะ
Should ease the pain.
โอ้โห เดี๋ยวน้ำเลือดลดเยอะมากเลยค่ะ แรงมากไปค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวน้ำต้องเปลี่ยนเป็น อย่างนี้ดีกว่าค่ะ ก็คือว่าต้องเปลี่ยนกลับมาฮิวนะคะนะ มันแรงไปค่ะ น้ำยิงไม่ไหวค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ป้อมเราทำงานดีมากเลยค่ะ
Administering medical treatment.
ขอบคุณค่ะ คือสู้ไม่ได้เลยค่ะ คือยิงนะหนึ่งนัดอะยิงได้นะคะนะ แต่ถ้ายิงต่อเนื่องเนี่ย เราอาจจะเลือดลดเอานะคะนะ
This ought to make you feel better.
โอ้ยถ้ามี ซอมบี้มาวางมา
Let me help you with that injury.
นอนกองแบบนี้น้ำว่าน้ำไอ้นี่ไม่ได้หรอกค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะน้ำสังเกตมาตั้งนานแล้วค่ะทำไมเลือดของน้ำมันไม่ฟื้นตัวเองอะคะ เอ๊ะแปลกจังค่ะ อุ้ยเยอะไปแล้วค่ะเยอะไปแล้วค่ะ
This ought to make you feel better.
ยิงไม่ทัน ค่ะ
My senses have picked up something.
อีกแล้วค่ะ มันมากันเยอะไงคะนะน้ำก็เลยมองไม่เห็นนะคะก็ยิงทะลุไปโดนอีกแล้วอะค่ะ คงจะต้องแบบว่านิดนึงอะค่ะก็คือว่าพื้นตรงฝั่งนี้อาจจะต้องเป็นพื้นเหล็กด้วยอะค่ะเนาะ เข้ามากันได้แล้วค่ะ โอเคค่ะเสียจังหวะนิดนึงนะคะนะ น้ำแปลกใจจังคะทำไมน้ำเลือดไม่ฟื้นตัวเองอะค่ะ แปลกจัง หรือว่าน้ำใส่ Heavy Armor อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนี่ยมันหนักไปมั้ง ตีหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้โอ๊ย
Incoming enemies, prepare for conflict.
สรุปก็คือว่าได้ผลนั่นแหละค่ะได้ผลเกินคาดเลยค่ะแต่ว่ามันต้องแบบว่า up skill แบบว่าช่วย heal เลือดตัวเองด้วยนะคะนะ เพราะว่าระยะแบบว่า close เขาเรียกว่าอะไรคะ danger close อย่างเงี้ยค่ะ โอ๊ย โอ้ไม่ได้แล้วค่ะ น้ำเลือดลดรัวๆเลยค่ะ ระเบิดแรงขึ้นจริงๆแล้วค่ะ ระเบิดถ้ามันอัดอย่างเงี้ยนะว่าจะต้องฮิวตัวเองแล้วล่ะค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะนะ เอาละค่ะใช้กระเป๋าพยาบาลเลยค่ะ แปลกใจมากเลยค่ะคือมันต้องฮิวเองค่ะปกติโดรนถ้าฮิวเนี่ย มันจะฮิวได้นะหรือว่าเขาใช้ หรือว่าโดรนเราใช้ตัว อุปกรณ์ช่วยฮิวไปหมดแล้วอะ ด้านหลังก็มากันเยอะนะคะนะ เยอะเกินไปแล้วค่ะนะว่าไม่น่าไหวนะคะเนี่ย
Master, we are not alone.
เดี๋ยวจะต้องหาป้อมปืนมาช่วยกันวางแล้วนะคะนะอย่างเงี้ย เยอะไปค่ะ ได้ XP เยอะมากเลยค่ะแต่ก็ยังเลเวลไม่ up นะเนี่ยเป็นแสนแล้วค่ะเห็นไหมคะนะ เลือดน้ำกลับมาเต็มแล้วค่ะโอเคค่ะพร้อมค่ะ อ๋อถ้ามันโดนซอมบี้ก็คือระเบิดนั่นแหละค่ะ กระจุยค่ะ คือระเบิดกระทบแตกเนี่ยนะว่ามันอันตรายไปนิดนึงอะค่ะคือถ้ามันปาโดนซอมบี้มันก็คือระเบิดเลยหรือว่าเราเล็งไม่แม่นก็คือโดนเลยค่ะ damage นี่ขนาดว่าใส่เสื้อเกราะช่วยซับแรงมาแล้วนะคะนะ เหมือนกับว่าตัว สายไฟฟ้าน้ำจะไม่ขาดนะคะนะโอ้โห โอเคค่ะ รู้สาเหตุแล้วค่ะก็คือน่าจะเป็นแรงระเบิดของซอมบี้นี่แหละค่ะเพราะว่าที่น้ำยิงมาด้านหลังแล้วก็ปาระเบิดมาทั้งหมดนะคะนะมันทำ damage ไม่ได้ขนาดนี้ค่ะก็คือเป็นระเบิด C4 ของบอสค่ะง่ายๆก็คือว่าระวังก็คือถ้าเกิดเจอบอสมาน้ำอาจจะต้องตัดสินใจใช้จรวดนี่แหละค่ะยิงดีกว่านะคะนะ คือมันเยอะค่ะแล้วมันบังกันเองค่ะน้ำก็เลยยิงไม่โดนนะคะแล้วมันผลักกันไปผลักกันมาด้วยอะค่ะนะ
Pleasure to serve.
เข้าใจแล้วค่ะก็คือว่ายาในตัวโดรนหมดค่ะก็ว่าอยู่ค่ะว่าเขาฮิวเรื่อยๆแต่ว่าทำไมมันไม่ขึ้นอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ โอเคค่ะสำหรับใน episode นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะนะ น้ำว่าเดี๋ยวน้ำเนี่ยก็จะใช้จรวดนี่แหละค่ะในการช่วยป้องกันบ้านในวันที่7นับจากนี้ต่อไปนะคะนะเข้าใจได้เลยค่ะเพราะว่ามันยากจริงๆนะคะนะแล้วมันเยอะมากเลยค่ะน้ำจำเป็นที่จะต้องมีอาวุธที่ใช้ ในการเคลียร์ค่ะ
Great to see you, Master.
คือปืนกลเนี่ยใช้ได้ก็ดีค่ะแต่ว่า มันเปลืองกระสุนนะคะ นึกออกใช่ไหมคะว่าน้ำทำกระสุนมาทั้งหมดเกือบหมื่นกว่านัดนะคะ แต่ว่าก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่าอาจจะไม่พอใช้อะค่ะนะ นั่นแหละค่ะ เรียกได้ว่าระเบิดก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะนะ แต่ก็ต้องคอยรักษาตัวเองเรื่อยๆด้วยค่ะ น้ำคิดถึงพยาบาลที่น้ำใช้ไปตลอดที่ผ่านมาค่ะ เอาไงดีล่ะทีนี้ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะนะ เฮ้ นะคะ เฮ้ สวัสดีค่ะ